ครับมาดูกันต่อนะครับ เกษตรเมืองเหนือไม่คิดว่าสินค้าเมืองเหนือจะเยอะขนาดนี้นะครับลัวะบัวจันทร์นะครับนี่สวัสดีคุณแม่ครับ
เจ้า
นี่สวัสดีจ้าเป็นไงแม่คุณแม่วันนี้ขายดีไหม
สวัสดีเจ้า ขายดีเจ้าแม่
ขายดี
เพื่อนอุดรน่ารักมากๆเลยเจ้า
เพื่อนอุดรน่ารักมากๆคุณแม่บอกนะครับ
เจ้าเดี๋ยวแม่จะให้ชิมชากุหลาบแม่นะ
วันนี้ได้ชิมชากุหลาบคุณแม่
เจ้า
เจ้านี่แม่เชิญชวนหน่อยเร็วๆ
มาแอวกันเนอะเจ้างานเกษตรเมืองเหนือของดีเมืองเหนือเจอเนอะเจ้าที่เซ็นทรัลอุดรเจ้า
เนี่ย
มีถึงวันที่21สิงหาเจิญเจ้าเจิญเจ้า
สาวเอสสิงหานะครับ
เจ้ามีสินค้ามากมายนี่เดี๋ยวจะให้คนหน้าตาดีแม่จะให้คนหน้าตาดีชิมชาเขียวมะลิใบเตย
แล้วคนอื่นมาขอนี่แม่จะให้ชิมฟรีไหม
คนหน้าตาดีเท่านั้นที่จะชิมได้ เนาะ นี่นะชาเขียวมะลิใบเตยซึ่งแม่ก็ผลิตเองบนดอยสูงออร์แกนิกแท้ไม่ต้องกลัวนะเจ้า
แล้วเขาบอกคุณแม่เป็นคนอะไรคนลัวะ
ลัวเจ้าชาติพันธุ์ลัวดั้งเดิมบนดอยสูง
ชาติพันธุ์ลัวะนะครับ
เจิญเจ้าเจิญเจ้าชาเขียวมะลิใบเตยของลัวบัวจันทร์เจ้า
อันนี้ช่วยอะไรคุณแม่บอกก่อน
อันนี้ทำให้ชุ่มชื้นทำให้แบบว่าคนที่มีปัญหาเรื่อง คออักเสบ รับรอง
อ๋อนะครับนี่เชิญจ้าเก่งจะชิมให้ดูทุกคน
เจิญเจ้าเจิญเจ้า ยังไม่ได้ผสมเรื่องเป่าๆแหละ
อันนี้คือชากุหลาบแล้วแม่หรืออะไรนะ
ชาเขียวมะลิใบเตย
ชาเขียวมะลิใบเตย
ลูกเป่าๆหน่อยกับผสมความหวานมันอ่ะเป่าเป่าหลอดอ่ะ
<laughs> เป่าเป่า
เป่าเป่าหลอดลงไป
อย่างนี้เหรอแม่
เป่าเป่าให้เอาเป่าจริงๆแม่ไม่ได้พูดเล่นนะลูกๆเวลาดื่มชาแม่ลูกเป่าเป่าหน่อยนะ
เป่า เป่าเป่าอย่างนี้
ให้มันผสมกับน้ำผึ้งกับชาเขียวมันจะได้เข้ากันจะได้กลมๆไม่งั้นลูกก็จะได้แต่น้ำผึ้ง
อ๋อ อ๋อ
ต้องเป่าๆให้มันผสมกันหน่อยจ้ะชานี้แม่ก็ปลูกเองมะลิแม่ก็ปลูกเองใบเตยก็ปลูกเอง
อยู่จังหวัดไหนคุณนะคุณแม่
อยู่แม่วางสันป่าตองเชียงใหม่เจ้า
สันป่าตองเชียงใหม่เจ้า
เจ้า
มาหาคุณแม่นี่เป็นเอกลักษณ์
เซ็นทรัล
เป็นเอกลักษณ์มากในการแต่งตัวคุณแม่นะครับ
มาแอลหาเฮานะเจ้าเมินเมินเฮาลงดอยนะ อย่าลืมนะเจ้าเดินทางมา
แปลว่าอะไรเดี๋ยวเมินเมินเราหงดอย
เมินเมินลงดอยหมายถึงว่านานและนานๆเราจะลงมาข้างล่างทีนึง
อ๋อเมินเมินเราจะลงดอย
เจ้ามาแอลหาเฮาเนอะเจ้ามาซื้อบอกว่าขอให้มาอู้กับเฮาเจ้ามาเซลฟี่กับเฮาก็ได้เนอะเจ้า
นี่น่ารักที่สุดครับนี่นะครับคุณแม่ลัวบัวจันทร์นะครับนี่ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็ช่วยแม่บอกให้กระปี้กระเป๋าให้แบบว่ามีแรงช่วย
ขอบคุณเจ้า ชื่นคนที่ระคายเคืองแบบว่าเมื่อคืนแฮงเอาท์มาอาจจะแบบว่าคอแบบว่า รู้สึกว่าคอแหบคอแห้ง
ครับ
ดื่มชาเขียวมะลิใบเตยแม่เลยรับรองปริ้งเสียงใสแจ๋ว
มานะ สุดยอดมากๆ
เจ้า
นะครับนี่
ขอบคุณเจ้า
ลัวะบัวจันทร์นะครับมา